ช่วยกันคิด เรามาที่นี่ เรามีสิทธิ์ที่จะบอกกับเสอ้ายกับองค์การพิทักษ์สยามและคณะเครือข่ายต่างๆว่าเราเห็นคนดีอย่างนั้นอย่างนั้นเสนอไปเลย แล้วก็อยากจะให้ ประชาชนนี่แหละ สักกลุ่มหนึ่งรวมตัวกันเข้ามาเป็นกรรมการมาเป็นคณะเพื่อที่จะจัดการกับบ้านเมืองของเรา แล้วก็ เอาเข้าที่ประชุมสภาประชาชนแห่งนี้ และวันนั้นเป็นวันจบ มีนักการเมือง มาบอกว่ามีคนจ้องล้มรัฐบาล ตามแผนบันไดห้าขั้นซึ่งผมได้พูดไปแล้วห้าขั้นมันมากไป แค่สองขั้นก็พอ ถ้าทำขั้นเดียวได้ยิ่งดี เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้นั้น ฝากเอาไว้ให้ช่วยคิด หาคนดีเสนอมา ตั้งกรรมการขึ้นมา หาทางออกให้ประเทศไทยปฏิรูปเปลี่ยนแปลงประเทศไทยอย่างไรหารือกัน ได้มีกลุ่มคน ได้ดำเนินการในการให้ประชาชน หาความต้องการอย่างนี้ในที่ต่างๆหลายจังหวัดโดยเฉพาะกลุ่มพันธมิตร เขาเป็นเพื่อนเรา ไม่ว่าเราจะชื่อกลุ่มไหนก็ตามกลุ่มเขากับกลุ่มเรา เรารักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เหมือนกัน ปรึกษาหารือกันให้ดี นำพระราชดำรัสของในหลวงหาคนดีเข้ามาแทนคนไม่ดี ก่อนจบวันนี้ แถลงการขององค์การพิทักษ์สยามบอกว่ารัฐบาลชุดนี้เป็นหุ่นเชิดของทักษิณ ก็ไม่ผิดเพราะว่า ป้ายหาเสียงเขาบอกทักษิณทำไอ้ทักษิณคิดเพื่อไทยทำ ในสมัยนี้ ผมอยากจะบอกไปทางหนูของผมที่เป็นคนไม่ชอบรู้เนี่ย คนเขากล่าวหาทักษิณกันมากว่าทักษิณคิดเพื่อไทยทำ เพราะป้ายมันบอกอย่างนั้น เพราะฉะนั้นหนูทำป้ายอีกป้ายหนึ่ง ปักตามกรุงเทพอย่าเอาเฉพาะรูปของหนูที่ผมเห็นแล้วผมรำคาญใจ ขอให้เขียนป้าย มีชื่อของหนูไว้ ป้ายมีข้อความว่า พี่ไม่ต้องน้องทำเอง ขอขอบคุณครับแล้วพบกันใหม่ครับ
ดังๆให้ท่านนาวากาศตรีประสงค์สุนทรีครับ
เอาละครับพี่น้องครับ นี่ท่านปลาปลานีพวกเรานะไม่งั้นปลาสายถึงเที่ยงคืนจริงๆนะครับ
<laughs>
แต่เกรงใจเสียอ้ายเสียอ้ายบอกว่า
ครับ
สักห้าโมงครึ่งจะเลิกซึ่งบัดนี้ก็ล่วงเลยเวลามาสมพอสมควรแล้ว
ครับ
แต่ว่าเพื่อยืนยันว่าเราก็จริงใจกับท่านประสงค์สุนทรีปรบมือให้ท่านอีกสักครั้งดังๆพี่น้องครับ
ประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับสำคัญ นางศรีสะอาดนะครับนางศรีสะอาดเพชรพันธ์นะครับรับกระเป๋าสตางค์ท่านได้ที่ศูนย์ประสานงานกองทัพธรรมนะครับ แล้วก็ใครพบเห็นเด็กชายจุลจักรหรือน้องแบงค์นะครับใส่เสื้อสีน้ำตาลมีป้ายติดที่หน้าอกก็ติดต่อที่ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า เก้า ศูนย์ หก หก นะครับ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า เก้า ศูนย์ หก หก นะครับเจ้าหน้าที่เราก็ช่วยดูด้วยนะครับ
เอาละครับถึงนาทีสำคัญนะครับ ต้องมาปิดแมตช์ปิดวันนี้จะมีคำแถลงการอย่างเป็นทางการขององค์การพิทักษ์สยามว่าจะกระทำดำเนินการอย่างไรต่อไป บัดนี้ขอเรียนเชิญคณะกรรมการองค์การพิทักษ์สยามนำโดยพลเอกบุญเลิศแก้วประสิทธิ์เสอาย
องค์การ
ท่านเป็นประธานมูลที่โรงเรียนเตรียมทหาร
ครับแล้วก็
เป็นประธาน เตรียมทหารรุ่นหนึ่งพี่น้องครับ
ครับมาแล้วครับท่านพลเอกปฐมพงศ์นะครับคุณวิรัตนะครับท่านพลเอกชัยสุวรรณภาพนะครับ ท่านประยงชัยศรีนะครับท่านพลอากาศโทวัชระฤทธาคินีพันเอกพิเศษไพโรจน์นิยมพันธ์นะครับ
นะครับแล้วก็
คุณสมพศปิยะอุยนะครับที่เดินขึ้นมานะครับท่านสวสมบูรณ์ทองโบราณ นะครับ
เชิญเชิญพี่พลเอกปฐมพงศ์ตรงนี้ทั้งท่านครับ นะครับ
ขอเชิญพี่สุทินด้วยนะฮะ
เอาคุณสุทินธราทิน
คุณสุทินนราทินนะครับ คุณทศพลด้วยนะครับ
ท่านประสงค์จะรบกวนมายืนคู่กับเสไอได้ไหมครับพี่แป๊ะสั่งครับ พลเอกปฐมพงศ์อ้าวนะครับเอาคุณชุมพลสังทอง
เชิญครับ
มาหน่อย ด้านไหนก็ได้นะครับ คุณทศพลแก้วที่มาแล้วขออภัยบางท่านไม่ได้เอ่ยนามนะครับ เอาละครับจากนี้ไปกราบเรียนเชิญท่านพลเอกบุญเลิศแก้วประสิทธิ์ในฐานะประธาน องค์การพิทักษ์สยามได้อ่านแถลงการ ให้คำมั่นสัญญากับพี่น้องปรบมือต้อนรับเสอ้ายครับพลเอกบุญเลิศ
ขออนุญาตสวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ พ่อแม่พี่น้อง ผู้รักชาติจนทนไม่ไหวและเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ ในวันนี้ ผมจำเป็นต้องสรุปเพราะว่าเขาอุปโลกให้ผมเป็นประธานองค์การพิทักษ์สยามครับ ในวันนี้ ผมชื่นใจมากเพราะว่าพวกท่านทั้งหลายที่มาในวันนี้ผมจะสรุปว่ามีจำนวนประมาณ ลงชื่อที่ชัดเจน สองหมื่น ท่าน เดินไปเดินมาอีกประมาณหมื่นไม่ได้ลงชื่อนะครับ ซึ่งเป็นตัวเลขที่ผิดกับที่ทางรัฐบาล ประเมิน และ สำคัญที่สุดคือมาจากทุกส่วนของประเทศจากเหนือจดใต้ตะวันตกจดตะวันออกนะครับไม่มีเว้นแม้แต่จังหวัดเดียวครับ และทั้งหมดนั้น กระผมไม่ต้องเสียค่ารถให้พวกท่านมาเลยท่านออกกันมาเองครับ ประการที่สองที่มันผิดแผกไปก็คือว่าตามปกติเวทีของการชุมนุมเวทีจะอยู่สูงกว่าผู้ฟังแต่ของผมนี่ผู้ฟังอยู่สูงกว่าเวทีครับอยู่สูงกว่าพวกผมครับ นั่นแสดงว่า